กำลังไปในเมืองนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อผลไม้ อืมไอ้ดาวเราไปรู้ยังไง
အဲ့ဒါသုံးရ
อันนี้หนึ่งพันนะคะหนึ่งพันมังคุดหนึ่งพันสามลูก <laughs> ได้เหรอ อันนี้
အဲ့ဒါခုနှစ်လုံး
ตะทองพวกคนนั้นลง อันนี้หนึ่งพันหนึ่งพันเจ็ดลูกนะคะ อันนี้เจ็ดลูก อันนี้คือหนึ่งพันสามลูกค่ะไอ้ดาว
တလုံးရှိရ
อันนี้หนึ่งหนึ่งลูกแปดร้อยนะคะหนึ่งลูกแปดร้อยส้มเขียวหวานนะคะ อันนี้คือหนึ่งพันลูกละหนึ่งพันนะคะ
လုံး
ลูก
တလုံး
อันนี้นะคะ ลูกละสามพันค่ะสามพันแพงมาก โคตรแพงเลย ไอ้เหรอ
အဲ့ဒါငါးရာ
อันนี้ลูกละห้าร้อยนะคะแอปเปิลค่ะ แต่ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ อะไรแป๊บนึงนะคะ เอาวันนี้สามพันเอาไปลูกนึงก็พอค่ะสามพัน
ลักกี้ มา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  เอ้ย
ลูกละสามพันนะคะอ่าได้ได้ได้ ลูกละสามพันนะคะทุกคนมินละ
ဟုတ်ပြီ
โอเคไอ้ดังงาลงไอ้ดังตันลง ไอ้ดังแม่ได้หามาชีแล้ว ไอ้ดังไปเลยไปเลย
အဲ့ဒါထောင်ငါ
เอ่ออะโวคาโด พันห้านะคะลูกละหนึ่งพันห้า แม่ได้หา อีแต่เย็นเย็นตามหมดเลย งาลงหนึ่ง เอาสองลูกนะคะสองลูก พยาติ
သုံးထောင့်ငါးရာပါ
ဟုတ်လားအဲ့ဒါမလျှော့ပေးတော့ဘူးလား
အဲ့ဒါချော့ပြီးသားကြ
အများကြီးယူတာပေါင်းပြီးတော့လျှော့ပေးပါ
အဲ့ဒါကြီးချော့ပြီးသားကြောက်လို့ချော့လို့မရဘူးကိုဆိုရင်အဲ့ဒါတပြားနေဆိုလေးတော့ငါးထောင်လောက်ကြတယ်နော်အဲ့ဒါကြီးလက်ခတ်တော့ငါးထောင်လောက်ကြတယ်
လက်ကီမ
ဒါပေမဲ့ဟိုမရောက်ပါဘူးသုံးထောင်ငါးရာဆိုတော့ပြီ
ဒီအလုံးယူ
ဟေးလုံးနေ
อืม ကြောက်ခါ
ကျောက်ထောင် အဲ့ဒါငါးထောင်
ငါပါ
ရှစ်ထောင်အေးမဟုတ်ငါးထောင်နဲ့ခြောက်ထောင်နဲ့
တောင်း တထောင်
တော့ ต้องထောင်ต้องလေးထောင် ငါးရာ
တောင်း လေးထောင်နဲ့ငါးရာ
ต้องต้องလေးထောင်ပဲထားလိုက်တယ်နော်ဒီ
ငါလုံးရတယ်
အိုင်ပိတ်လိုက်ဦးပလား
ခဏလေးလေ
อืม
အဲ့ဘာပွင့်နေနော်ပတ်ဆိုင်အဲ့အေး
အဲ့ခဏ ကရကရ
ทั้งหมด
အမလေးဖရားတကာအေး သမီး
ทั้ง ทั้งหมดนี้นะคะ คือทั้งหมดนี้หนึ่งหมื่นสี่พันนะคะหนึ่งหมื่นสี่พันค่ะ
လက်ကီ ရဲ့အေး
สี่พัน ก็ประมาณสามร้อยตกประมาณสามร้อยบาทนะคะส้มเช้งห้าลูกนะคะ ลูกละหนึ่งพันแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร อันนี้ลูกละสามพันแล้วก็ อะโวคาโดลูกละพันห้านะคะ แล้วก็อันนั้นอีก เอ่อแตงโมอีกสามพันห้าค่ะ แค่นี้นะทุกคนหมดไปสามร้อยแล้วนะคะสามร้อยบาทแล้วนะ โอเค บ๊ายบาย นี่นะคะทุกคน เหยียบใส่เหล็ก ตรงรั้วบ้านรั้ว แล้วก็ เลือดไหลนะคะ เลือดไหลเลยนะคะ วันนี้นะคะเฮ้ยเมื่อกี้โดนเหยียบใส่ตะปูแล้วก็ มันจะเข้าไปค่อนข้างจะลึกนิดนึง แต่ว่าตะปูเล็กๆโชคดีที่มันไม่ใหญ่มาก แล้วตอนนี้ตะปูมันเป็นอะไรนะสนิมติดสนิมก็เลยต้องมาจำเป็นต้องมาเอ่อฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ นาที่นา แต่เขายังไม่ปลูกอะไรเลย อืม
လာနော်ရှုခင်းလေး
อืมน่า
ရှု ခင်းလို့
น่าหลายเนาะคุณมา
ဟော
โซ่หลายเลย
ပိတ်မလား
นี่นะคะมะพร้าวอ่อนมากเลยค่ะ น่ากินมากเลยเห็นไหมคะ นี่นะ ดูค่ะ อืม อืม
ตอนนี้ก็เวลาหกโมงแลงแล้วค่ะทุก
อื ม
กลัว
คน
อืม
แต่ว่า
อร่อยมาก
อ่าลูกเต้าเหล่าหลานพ่อใหญ่ยังทันได้กลับดอกค่ะกำลังคุยกันอยู่
ๆอืม อร่อยมากเลย
ข่อยฮ้อนแฮงนะคะทุกคน
อร่อยมากเลย อืม
ဆိုရ
ก็ค่ะ
တအားဆိုနော်
อืม แต่แน่แต่แน่ก็พองก็แค่นั้นดอก ปริมา บรรยากาศดีมากเลยทุกคน อืม คืออร่อยมาก โอ้ ที่นี่ลูกละหนึ่งพันจาร์ดนะคะ ลูกละหนึ่งพันจาร์ด ลูกละประมาณยี่สิบบาท เกือบเกือบยี่สิบบาท ถ้าคิดค่าเงินตอนนี้นะคะ เพราะเงิน เงินพม่าตก เงินพม่ามันลงค่ะ แต่อร่อยมากเลยนะคะ อืม ที่นี่เรามากินประจำนะคะ มากินมะพร้าวประจำ ต้นมะพร้าวเยอะมากที่นี่ อืม อืมอืมแล้วกี่เศร้าเหรอ สวยจ้ะ หมาก็อยากกินนะคะ หมากินมะพร้าว หมากินมะพร้าวนะคะ หมากินมะพร้าว นี่นะคะ อืม บรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะ นี่นะทุกคนสวยมากเลยอ่ะคือไม่อยากกลับบ้านเลยนะคะทุกคน สวยจริงๆเลย ฝนตกก็เลยต้องกลับค่ะ สวยมากเลยนะทุกคน พระอาทิตย์ตกค่ะวันนี้ สวยมากจริงๆ ดูดิน้ำ เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงนู่นนะคะ แล้วก็เดินกลับมาค่ะ เหมือนออกกำลังกายไปในตัว